Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นลูกยิงของสตีเฟ่น ลองจิล ที่กดแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไป
จังหวะนี้อ้าวแล้วไปเหม่อครับ จะโดนลงโทษหรือเปล่าลองจิวด้วยขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผู้จังหวะธีรพลยอดเย้ยไปเหม่อตรงนี้แล้วเสียบอลตรงนั้นครับมาแล้วประตูนี้ยิงเด็ดขาดเหลือเกินสตีเฟ่น ลองจิล
นี่ครับแปลงร่างเลยครับสตีเฟนลองจิลเนี่ยเกมสร้างมาจาก เนี่ยโดนตัดตรงนี้ครับแล้วไหลมาตรงนี้ว่างเลยลองจิลซาริฟูวิดก็ไม่อยู่ยิงเสาแรกผ่านไหลของทาง ปฏิวัติไปนะครับ นี่ครับ
แต่ที่เรางงคือธีรพลเยาะเย้ยเนี่ย
อืม
โอ้แกได้บอลแล้วนะครับแล้วแกไปเหม่ออีท่าไหนไม่รู้ครับ
ZENSEFootball.